สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำนะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปของอดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปี หกห้า แล้วเนาะ ก็อย่างเช่นเดิมขออนุญาตชี้แจงก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะ ว่าอาจารย์ทำนายโดยกว้างมากๆค่ะ ก็เรียกว่า general reading นะคะ ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นคนที่มาดูอาจารย์มีหลากหลายคนมากๆนะคะอ่าฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ อาจารย์ก็อยากให้คุณดูคลิปนี้อย่างมีสตินะคะ อย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะอ่าแต่อาจารย์เชื่อเป็นอย่างยิ่งถ้าคุณได้มาดูคลิปของกิ่งฟ้านะคะ คุณก็อาจจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยกลับไปนั่นเองนะคะ เป็นข้อคำเตือนข้อระมัดระวัง แล้วก็มีมีแบบกำลังใจที่มอบให้กับคุณอย่างเช่นเดิมเลยนะคะ แต่สำหรับท่านใดนะคะที่อยากดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone นะคะ จะเห็นพี่หิน Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ แล้วก็เห็นแต่มือกับไพ่แบบนี้ของอาจารย์นะคะ ก็ มี playlist ที่อาจารย์แปะเอาไว้จะมีร่วมประมาณ สี่ร้อย episode แล้วนะคะ คือทะลุ สี่ร้อย episode เรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถไปเลือกชมได้เพราะว่าเป็น timeless นะคะ แต่ถ้าอยากเจอหน้าอาจารย์บ้างนะคะ ก็สามารถไปดูพิกคลิป Pick a Card Pick a Deck นะคะของ เค เอฟ is Extra นะคะ จะเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาในช่องนะคะ เห็นหน้ามาจะเจอหน้าแฟนช่องบ้าง ก็สามารถไปดู playlist ที่อาจารย์แปะไว้ใต้ description ข้างล่างได้เลยนะคะ อาจารย์จะลงคลิปนะคะ เฉพาะใน YouTube แล้วก็ใน Facebook Fanpage ของอาจารย์ ซึ่งมี Facebook Fanpage ของอาจารย์เพียงอันเดียวนะคะอาจจะเป็นลิงก์ที่อาจารย์แปะเอาไว้จะเป็นกิ่งฟ้าสองสี่ห้าอาจารย์กิ่งฟ้านะคะสำหรับ Facebook Fanpage ก็สามารถไปติดตามกันได้ทั้งสองที่ แล้วก็จะมีคลิปสั้นที่ลงใน TikTok บ้างนะคะอ่าแล้วก็สามารถติดตามตัว Instagram ของอาจารย์ได้นะคะ เป็น ไอ จี ส่วนตัวนะคะอ่ะก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตาม แล้วก็ขอบคุณหลายๆท่านที่สนับสนุนกิ่งฟ้ามาโดยตลอดนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะ แต่ตอนนี้เพื่อไม่การเสียเวลาเราไปรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูดวงเป็นแนวทางจากไพ่พิฆเนศและก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ราศีสิงห์เป็นยังไงบ้าง Guidance Reflection The Chariot, Nine of Pentacles, The Devil, Ten of Cups, Three of Swords, The Empress, Seven of Cups, Page of Pentacles, Queen of Cups, Ten of Pentacles, Ace of Pentacles, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Five of Pentacles อ่ะ พลังงานอันดับแรกสิ่งที่อาจารย์เห็นเลยนะคะ คืออาจารย์มองว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าใครปฏิบัติดี เรียกว่ากระทำความดีในรูปแบบต่างๆ สิ่งดีๆจะบังเกิดกับคุณไวมากกว่าปกติ แต่ถ้าเราเราทำไม่ดีก็เข้าตัวเราเองไวนะ บอกไว้ก่อนนะ เออ แล้วก็พลังงานมันขึ้นคำว่าคุณทำยังไงมันได้อย่างนั้นไวมาก มันเหมือนเป็นสิ่งที่สะท้อน อ่ะหรือว่าเราอยู่กับคนที่มีพลังงานด้านบวก เสพสื่อที่เป็นพลังงานด้านบวก เสพสิ่งดีๆที่มันมีความสุขอ่ะ มันก็จะเหมือนคุณรับพลังงานสิ่งนั้นมาไวมากกว่าปกติ แต่ถ้าเราอยู่กับคนที่มีพลังงานด้านลบ อ่า ทำอะไรที่เป็นด้านลบ อ่า หรือว่าคิดลบกับคนอื่น อ่า มันก็จะทำให้คุณเองแบบโดนครอบงำไปด้วยเหมือนประหนึ่งว่าคุณเคยเห็นในการ์ตูนไหม มีแบบ Angel กับ The Devil ขึ้นมา เหมือนนางฟ้ากับซาตานอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย อ่า ประมาณเนี้ย คือคุณจะเลือกไปด้านไหน คุณอยู่ที่คุณกำหนดเองด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าอาจารย์จะบอกเลยว่าพลังงานของคุณน่ะช่วงเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆคุ้มครองคุณหรือความดีเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเรา แต่ถ้าเราคิดที่เป็นแนวทางที่มันไม่ดีมันจะเข้ามาหาตัวเราเองไว้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นมีสติและปัญญาให้ดี คือมันเหมือนกับว่าเอาสติตั้งเหนือ ตั้งเหนือสิ่งอื่นใด อย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิต อันนี้เป็นแค่คำเตือนนะคะ ถัดไปสิ่งที่อาจารย์เห็นก็คืออาจารย์มองว่าช่วงนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณจะค่อนข้าง เหมือนมีสติมากขึ้นในการที่จะ ทำอะไรที่ ช่วยเสริมในเรื่องการเงินของคุณ คือมันเหมือนกับว่าช่วงนี้จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะเฮ้ยทำมาหากินยังไง ทำเงินยังไง จะมีช่องทางมีลู่ทางในการทำเงินมากยิ่งขึ้น มันจะโดดเด่นในเรื่องการทำมาหากินนะคะ โดดเด่นในเรื่องการหาเงิน การ สร้างความมั่นคงในชีวิต ความสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ จริงๆพลังงานของคุณอ่ะมันมีโอกาสที่จะเหมือนเป็นฟ้าเปิดดวงเปิดไปในทางที่ดีนะแต่อย่าเอาสิ่งอะไรที่มันเป็นด้านลบมา มาหักล้างไอ้สิ่งที่มันดีที่มันจะเข้ามานะคะ บางท่านอาจจะมีโอกาสที่ได้บ้านได้รถได้ที่ดิน ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องพวกอสังหาริมทรัพย์ หรือใครทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องพวกอสังหาก็ค่อนข้างโดดเด่น บางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะกลับไปแก้ไขสิ่งเดิมที่มันเคยผิดพลาด ตอนนี้กลับมาทำอะไรใหม่ๆที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะได้กลับ ไปรู้จักกับใครบางคนที่อาจจะมีการช่วยเหลือกันเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งก็ได้ เพราะพลังงานมันขึ้นคำว่ากลับไปทำอะไรเดิมๆเก่าๆ เหมือนกลับไป renovate กลับไปเริ่มต้นใหม่ กลับไปปรับปรุงมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะกลับไปทำแนวงานเดิมอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยที่เราเคยเรียนจบมา หรืออาจจะแปลว่าเอางานเดิมออกมาเคลียร์ออกมาทบทวน หรือว่าตำราเดิมออกมาทบทวนเป็นได้หมดเลย เพราะพลังงานขึ้นคำว่าการทำอะไรเดิมๆเก่าๆ หรือบางคนอาจจะเป็นการค้าขายของเก่าหรือของมือสอง หรือว่าอะไรที่ออกแนววินเทจอะไรที่แบบออกแนวที่ ซื้อมาขายไป ของเดิมๆเก่าๆอะไรเงี้ยอาจจะดีก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าช่วงนี้เทรนด์อะไรที่มันใหม่ๆเข้ามา อาจจะเอาอะไรที่มีความคลาสสิกเข้าไปเพิ่มมันจะดีสำหรับตัวคุณมากเลยนะคะ ถัดไปสิ่งที่อาจารย์เห็นก็คือบางท่านเนี่ยช่วงนี้ถ้าเดินทางแล้วค่อนข้างโอเค เหมือนชีพจรลงเท้าแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าอาจจะได้ดีก็ได้ หรือว่าบางท่านอาจจะมีการไปท่องเที่ยว การไปพักผ่อนหย่อนใจเป็นได้หมดเลยนะคะ แต่ช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่าได้รับแรงกำลังใจจากคนรักหรือครอบครัวค่อนข้างดีนะคะ เหมือนคุณมีแรง support ที่ดีนะคะ มีคนคอยสนับสนุน แล้วก็คุณเองถ้าบางคนแบบมีปัญหากับครอบครัว คุณจะเข้าใจกับครอบครัวมากยิ่งขึ้น ทุกอย่างมันเหมือนจะเป็นปัญหาที่คลี่คลายมากขึ้นกว่าเดิม มันกำลังจะเหมือนแบบเป็นทรงดี หรือว่ามันเกิดขึ้นสิ่งดีๆ เหมือนอะไรที่มันเป็นปัญหาช่วงนี้มันจะคลี่คลาย หรือว่าคุณจะหาทางแก้ไขปัญหาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ในเรื่อง เอ่อ บางสิ่งบางอย่างคืออะไรที่มันไม่ใช่ที่มันไม่ดีอ่ะมันจะมีโอกาสทำให้เรารู้มากยิ่งขึ้น อย่างเช่นคนคนนี้มาไม่ดี เราจะรู้มากยิ่งขึ้น เราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น หรือว่าเราเองจะถอยห่างจากคนพวกนี้ได้ไกลมากยิ่งขึ้น เหมือนกับว่าเราจะมีเซนส์มองคนออกว่าใครมาไม่ดี หรือเหตุการณ์นี้เราไม่ควรยุ่ง เหตุการณ์นี้เราควรยุ่งอะไรเงี้ย มันจะเหมือนกับว่าเราจะรู้ว่าเรากำลังทำสิ่งอะไรอยู่นะคะ แต่หนึ่งอย่างที่ขอเตือนเลย เป็นสิ่งที่ก่อนจะเริ่มทำนายแบบเจาะลึกนะ อย่าขี้เกียจ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร อยากประสบความสำเร็จ อยากได้ดี อย่าขี้เกียจเด็ดขาด ช่วงนี้มันอาจจะแบบมีอารมณ์แบบ เดี๋ยวอยากทำ เดี๋ยวไม่อยากทำ อ่า เดี๋ยวเป้าหมายชัดเจน เดี๋ยวขี้เกียจอะไรเงี้ย มันอาจจะมีอารมณ์แบบนี้อยู่บ้าง มนุษย์เรามันเป็นปกติที่จะต้องมีนะคะ แต่อาจารย์ขอมากระตุ้นคุณว่าจงทำเป้าหมายให้สำเร็จ อย่าขี้เกียจ จงขยันหมั่นเพียร อ่า อาจจะเหนื่อยในวันนี้สบายในวันหน้านะคะ ขอส่งกำลังใจให้คุณมากๆนะคะ สำหรับ อ่า ชาวราศีสิงห์ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรามาดูดวงเจาะลึกในเรื่องการงานกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ The Hermit Page of Pentacles The World Knight of Cups อ่า Ten of Swords Four of Swords Eight of Cups ขออีกใบหนึ่ง โอเค Justice อาจจะเยอะนิดหนึ่งเนาะ อ่ะ แต่เอาเป็นว่าพลังงานของคุณน่ะช่วงนี้มันเหมือนมันมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างใหม่ๆนะคะ โดดเด่นสำหรับบางคนที่อาจจะทำงานบริษัทข้ามชาติ หรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อออนไลน์เทคโนโลยีจะค่อนข้างดี หรือต้องใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ มีการจบจากบางสิ่งบางอย่าง บางอย่างที่มันไม่ใช่จริงๆแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ แล้วก็รวมถึงคุณเองอาจจะได้งานใหม่ หรือว่าทำโปรเจกต์งานใหม่ๆ กำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิม หรือสลัดตัวตนที่มันไม่ดีสำหรับตัวเราเองออกไป เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันอาจจะดีและเฉิดฉายมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นการเปลี่ยนแปลง การทำอะไรใหม่ๆ การละวางจากบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องการงานบางท่านอาจจะแปลว่าโอ้จบจากโปรเจกต์เดิมแล้วอะที่เราเหนื่อยลำบากมาตลอดตอนนี้ทำโปรเจกต์ใหม่ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าออกจากงานที่เดิมไปทำงานที่ใหม่ บางคนอาจจะแปลว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบบริษัทของตัวเองเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะมีผลิตภัณฑ์ Product ใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นได้หมดเลย แต่พลังงานมันขึ้นคำว่าคุณทำยังไงได้อย่างนั้นชัดเจนมากๆ คือพลังงานชาวราศีสิงห์เป็นอย่างนั้นหมดเลย ถ้าคุณขี้เกียจที่ผ่านมาผลกับผลของความขี้เกียจมันก็จะส่งผลชัดเจนมากๆ แต่ถ้าที่ผ่านมาเราขยันผลของความความขยันน่ะมันก็จะส่งผลที่ดีต่อตัวเรานะคะ มันอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดนะคะอ่าแล้วก็ในเรื่องการงานอาจารย์มองว่า ถ้าคุณผ่านพ้นจากสิ่งที่มันเป็นบททดสอบบทเรียนให้กับตัวเรา อาจารย์มองว่าคุณอาจจะเจอบททดสอบบทเรียนนะที่ผ่านมา คุณเองจะดีขึ้น มันเหมือนกับว่าพลังงานขึ้นคำว่าร่มเย็นเป็นสุข เดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหลังจากนี้ค่ะ ฉะนั้นบางท่านอาจจะแปลว่าเหมือนเปรียบเปรยให้ฟังเนาะ กรรมต้องมาลุมก่อน <laughs> เจอเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เรียกว่าโอ้โหฉันเหนื่อยฉันลำบากมากเลย แต่อย่าลืมนะทุกคนเจอหมดนะคะอ่ามันต้องเจอในช่วงชีวิตสักช่วงหนึ่งแหละ แล้ววันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของเราที่เราเฉิดฉายออกมา ฉะนั้นเราเองอาจจะต้องเจอประสบการณ์ก่อน ก่อนที่จะเจอสิ่งที่มันดีหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่แบบ เขาเรียกว่า เหมือนคุณเจอขุมทรัพย์อะเจอกุญแจชีวิต เจอสิ่งดีๆที่มันแบบมันจะผ่านมาหลังจากเนี้ย ฉะนั้นอาจารย์เลยบอกว่าจบจากบางสิ่งที่มันไม่ใช่แล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันเลิศเรอมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ แล้วพลังงานขึ้นคำว่าคุณจะ คุณเองอาจจะมีการช่วยเหลือผู้อื่นแล้วสิ่งต่างๆดีๆมันก็จะตอบแทนเราหรืออาจจะมีคนเมตตา เราค่อนข้างมาก มีคนอุปถัมภ์มีคนเมตตา มีคนคอยสนับสนุน แล้วมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะนะคะอ่าฉะนั้นเลยบอกว่าขอให้คุณอย่าขี้เกียจ อาจารย์ยังย้ำนะว่าขอให้คุณขยันหมั่นเพียร แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็ชัยชนะ แต่ช่วงนี้อาจจะแปลว่าอาจจะมีคู่แข่ง หรืออาจจะมีอะไรที่เราต้องไฟท์ต้องต่อสู้ หรือว่าแข่งกับตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ ฉะนั้นแข่งกับตัวเองดีกว่า เราจะรู้สึกไม่ทุกข์ใจ ถ้าแข่งกับคนอื่นเราอาจจะทุกข์ใจได้นะคะ แต่ช่วงนี้ให้แบบระวังในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนิดนึงกับคนที่เราร่วมงานด้วยนะคะ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาอย่าใช้อารมณ์ละกัน อันนี้เป็นแค่คำเตือนที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะคะ แต่ช่วงนี้ต้องทำอะไรหลากหลายอย่างจริงๆ ฉะนั้นขอให้คุณ สู้นะคะ แล้วคุณทำได้แน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้มากๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะสำหรับ อ๋อใครที่ทำอาชีพเป็นครูบาอาจารย์หรือต้องให้คำปรึกษาผู้อื่น หรือว่าเป็นอาชีพที่แบบต้องให้ความรู้ผู้อื่นนะคะ ช่วงนี้จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษเลยนะคะ หรือว่าทำอาชีพที่อาจจะทำงานตอนกลางคืนนะคะ อย่างเช่นอาจจะขายของออนไลน์ตอนกลางคืนทำงานเป็นกะอย่างเช่นงานโรงแรมอย่างเงี้ย ช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แต่ต้องบอกแบบนี้ถ้าคุณทำงานออกแนว dark ๆสีดำนิดนึงนะคะต้องระวังนิดนึงนะคะ บางทีมันอาจจะแบบถ้าคุณได้เงินมาก็คือเงินร้อนอะบอกได้ประมาณเท่านี้นะคะ ถัดไปสำหรับ สำหรับเรื่องการเรียนอะการเรียนเป็นยังไง ช่วงนี้อาจจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องการการเล่าเรียนเยอะนิดนึง แต่โดยภาพรวมนะ การเรียนของคุณอะกำลังได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม แต่แค่ว่าต้องขยันหมั่นเพียรแล้วคุณจะได้ดี เพราะว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่เราเองอาจจะต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษ เพราะว่าบางคนอาจจะบอกอาจารย์คะหนูเพิ่งเฟลเพิ่งตกเพิ่งทำไม่ได้มา ไม่เป็นไรนะคะลูกใจเย็นๆทำได้อยู่แล้วอ่ะอนาคตเดี๋ยวมันจะเป็นวันของเราแน่นอน แต่แค่ว่าช่วงนี้อาจจะแบบคนเรามันอาจจะมีล้มลุกคลุกคลานบ้าง มันอาจจะต้องเจอประสบการณ์ก่อนบ้างนะคะขอส่งกำลังใจเพราะว่าช่วงนี้แค่มันอาจจะมีบางช่วงที่เรารู้สึกว่ามันท้อใจอ่าเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่โดยภาพรวมอ่ะมันยังขึ้นอยู่นะคะว่าตัวเราเองอะค่ะยังมีโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาอยู่นะคะ มีโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามานะอ่าแต่ช่วงนี้อาจจะต้องเสียเงินไปกับค่าเล่าเรียนหรือว่าเรียนเสริมเรียนเพิ่มเท่านั้นเองนะคะ ถ้าบางคนจะเรียนภาษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาจะดีสำหรับตัวคุณมากๆเลยนะคะ ขอดูอีกนิดนึงการเรียน ชนะมารชนะมารในใจนะคะ ถ้าเราชนะความขี้เกียจชนะใจของเราเองได้ ไม่หมดกำลังใจ อาจารย์เชื่อว่าคุณทำต่อไปได้ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้พอสอบไม่ได้ปุ๊บโอ้เฟลคิดว่าทุกอย่างมันคือล่มสลายแล้วไม่จริงนะคะ คนเรายังมีโอกาสใหม่เสมอนะส่งกำลังใจคุณทำได้ค่ะ ถัดไปไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกดดันตัวเองทำเท่าที่เราไหว แต่ขอให้คุณทำเต็มที่เท่านั้น คุณจะได้ไม่เสียใจทีหลังเนาะอ่ะเรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเงินไพ่ขึ้น Temperance อ่ามีมาออกไปเยอะเหมือนกันนะคะ <laughs> บางคนบอกอาจารย์คะกว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นนะคะ แต่พูดเลยว่าช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะได้เงินมาแบบเขาเรียกว่าจากความพยายามจากหยาดเหงื่อและแรงกายของเราเยอะหน่อย แต่ไพ่ขึ้น King of Pentacles เลยนะพระราชาถือเหรียญเลยนะคะอ่ะขอโทษทีนะคะ อันนี้ติดมาได้ไงเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอคืนนี้ก่อนนะอ่ะสำหรับอ่ะตัดไปนะเรื่องการเงินอ่ะการเงิน อย่างที่อาจารย์บอกคือเงินช่วงนี้เข้ามาดีมาก มีคน support ในเรื่องการเงินก็ได้นะคะ การเงินของคุณเลิศมากเลยอะแต่แค่ว่ามันอาจจะมีมามีออกเป็นปกติ แต่ค่อนข้างเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรในเรื่องการเงินนะคะ แต่แค่ว่าบางทีบางครั้งอาจจะต้องเสียเงินไปกับพวกแบบซ่อมแซม renovate นะคะ หรือว่าอาจจะเสียเงินไปกับการทำสวยเสริมหล่ออะไรเงี้ย อาจจะเป็นแบบศัลยกรรมฉีดนู่นฉีดนี่ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะแปลว่ามีการลงทุนทำอะไรบางอย่าง เพราะพลังงานขึ้นการพัฒนา อาจจะหมดเงินไปกับเรื่องการพัฒนาบริษัท การพัฒนาอะไรต่างๆ หรือพัฒนาศักยภาพของเราไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มมันก็เป็นได้ เหมือนกับว่าหมดไปกับสิ่งที่จำเป็นนะคะ อืม ช่วงนี้พยายามช้อปปิ้งให้น้อยลงนิดนึง ถ้าอะไรที่มันไม่จำเป็นช็อปให้มันน้อยลงนะคะ ใช้เงินไปกับสิ่งที่จำเป็นดีกว่านะคะ หรือบางท่านบางท่านอาจจะแปลว่าบางทีอาจจะมีโอกาสได้บ้านได้รถก็ได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะมีการผ่อนนู่นผ่อนนี่เป็นปกติ แต่ไม่ได้เดือดร้อน เงินเข้ามาดีมากค่ะ เหมือนมีมาเหมือนมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลานะคะ ถือว่าการเงินค่อนข้างผ่านค่ะ ดีมากๆ เพราะว่าพระราชาถือเหรียญมาก็คือเลิศเลอแล้วค่ะ เลิศมากแล้วนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าได้แรง support มาจากครอบครัวก็ได้นะคะ ฉะนั้นเห็นคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ด้วยละกัน สำหรับคนโสด เอาโสดสนิทก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง Queen of Swords ขึ้นมานะคะอืมยังขึ้นโสดอยู่ เอาพูดตรงๆนะ ช่วงนี้มันมีคนเข้ามาแหละ แต่พูดตรงๆว่าโสดแล้วรวยค่ะ ช่วงนี้ <laughs> อ่าแต่ไม่ใช่ว่าคนที่มีคู่แล้วกลายเป็นโสดนะ ไม่ใช่ แต่หมายถึงว่าคนที่โสดอยู่แล้วช่วงนี้คุยได้ มันจะมีคนเข้ามาค่ะ มันจะมีใครสักคนที่เรียกว่าเหมือนเป็นหนึ่งคู่แท้เข้ามาเลย แต่แค่ว่ามันได้แค่คุยกัน ถ้าตอนนี้อยู่โสดแล้วแบบอาจจะไม่เชิงเล่นตัว แต่อาจจะแปลว่าต้องคุยกันไปก่อน อาจารย์มองว่ามีโอกาสสานต่อในอนาคต แต่ถ้าช่วงนี้ตกลงปรงใจกับใคร อาจจะยังไม่ใช่เหตุสมควรที่จะตกลงปรงใจในเดือนนี้นะคะ แต่มันอาจจะมีคนเข้ามา แต่พลังงานก็ขึ้นคำว่าย้อนแย้งในใจของเรานะ อยากมีคู่แต่ขี้เกียจคุยก็มีเยอะนะ อืม มีประเภทอย่างนี้นะ หรืออาจจะแปลว่า เอ้ย เอ่อ อยากมีใครสักคนหนึ่งนะ แต่ก็รู้สึกว่าเราเองอาจจะมีข้อแม้เยอะอยู่ในใจ มีกฎอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในใจอยู่นะคะ แต่อาจารย์มองว่ามีโอกาสที่จะเจอคู่แท้อยู่เหมือนกันนะช่วงระยะเวลานี้ เพราะพลังงานขึ้นคำว่ามีคนที่เรียกว่าจริงใจและจริงจังกับเราเข้ามา แต่อยู่ที่ตัวคุณแหละคุณจะเลือกเขาหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเออคุยขำๆคุยเล่นๆไปก่อน มันมีเข้ามาค่ะ อาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักเราก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆ หรือว่าเป็นคนที่เราทำงานร่วมกับเขาอยู่ในณปัจจุบันนี้ก็เป็นได้นะคะ หรือว่าต้องมาเจอเขาเป็นประจำอย่างเงี้ย มันจะมีเหมือนความผูกพันเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยจากการที่เจอเป็นประจำหรือว่าทำงานร่วมกันเป็นประจำนะคะ หรือบางคนอาจจะเรียนมหาลัยแล้วเจอกันเป็นประจำก็เป็นได้ มันเหมือนกับว่าจะมีการชนะใจจากการต้องเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนอะอ่าแล้วจะมีการสานต่อเกิดขึ้นแต่ช่วงนี้พูดตรงๆคือโสดแล้วรวยก็คือโสดไปก่อนนะคะคุยกันขำๆไปก่อนได้นะคะแต่ก็อยู่ที่ตัวเรากำหนดแล้วค่ะอันนี้มันแค่ทำนายโดยภาพรวมให้กับทุกท่านนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง อาจารย์มองว่าก็ยังคุยกันต่อไปนะแต่มันก็ยังเป็นความว่ายังเป็นรักเผื่อเลือกอยู่ยังไม่การไม่มีการตกลงปรงใจกับใครสักคนหนึ่งสักทีหนึ่งมันยังเป็นการคุยกันไปเรื่อยๆอ่าหรือว่าอาจจะแปลว่าคุณเองกำลังคุยกับใครสักคนหนึ่งแต่อาจจะมีคนเก่ากลับมาอยากจะคุยกับเราอีกรอบหนึ่งก็ได้นะมันเหมือนมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเหมือนลึกลับซับลึกลับซับซ้อนอะมีการซับซ้อนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็พลังงานมันขึ้นคำว่าอืมมันเหมือนกับว่ามีความรู้สึกที่จะแบบ เหมือนเหมือนอยากจะแบบตกลงปรงใจกับใครนะ แต่มันก็จะมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่พร้อมยังมีการขวางกั้นในเรื่องความรู้สึก หรือว่าอุปสรรคอะไรบางอย่างอยู่อะค่ะอ่ะต้องบอกนี้มีมีอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่ ฉะนั้นสถานะยังคงคลุมเครือไม่ชัดเจนกันอยู่นะคะ แต่มันก็จะมีการคุยต่อไปเรื่อยๆอยู่นะคะ เราก็อาจจะมีคนเดิมกลับมาจริงๆ เพราะพลังงานขึ้นคำว่าอะไรเดิมๆเก่าๆ มีโอกาสกลับมาให้พิจารณาและคิดอีกรอบหนึ่ง และเกิดความสับสน พลังงานขึ้นสับสนและลึกลับซับซ้อนมาก <laughs> เรียกว่าสับสนแล้วกันนะคะ อ่ะประมาณนี้เกิดขึ้น ฉะนั้นก็จงใช้สติในการดำเนินชีวิต และใช้สติในการตัดสินในเรื่องความรักด้วยนะ อย่าลืมจงรักและเคารพตัวเองนะคะ อย่าพึ่งแบบบางคนเอาความสุขไปพึ่งไว้กับคนอื่นอะลืมไปว่าจริงๆความสุขมันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยว่าเราจะเลือกแบบไหน และอย่าเอาความสุขของเราไปพาดเอาไว้กับคนอื่นนะคะ อย่าไปยืมคนอื่นในการหายใจนะ เปรียบเปรยให้ฟังเฉยๆ ฉะนั้นถ้าเรารักและเคารพตัวเราเอง เราจะรู้ว่ามันจะมีคนดีๆเข้ามาในอนาคตได้ เพราะว่าเรามีพลังงานที่ดี แล้วเราก็ respect ตัวเองอะคือเคารพตัวเราเองอะเออมันเลยทำให้อาจจะมีคนดีๆที่เข้ามา แล้วก็เห็นว่า เอ้ย เรามีคุณค่าในตัวเราเองนะ ถ้าไม่ก็คือไม่ แต่ถ้าใช่ก็คือไปต่อได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ยังสับสนอยู่นะคะ สำหรับความรักคนที่มีคู่เป็นยังไงบ้าง Eight of Wands The Emperor อู้ Knight of Swords นะคะ ขึ้นดีมากค่ะ ในใช้ได้อยู่ The Fool แต่แนะนำมาว่าแบบไปเที่ยวบ้างไปฮันนีมูนบ้าง เหมือนเขาเรียกว่าไม่เชิงฮันนีมูนเนาะ นี่เป็นคนที่เป็นแฟนกันเนาะ แต่เรียกว่าบางคนถ้าคบกันมานานมากก็คือแบบพาไปท่องเที่ยวบ้าง พาไปเปิดหูเปิดตาบ้าง พาไปทานข้าวบ้าง ดูแลซึ่งกันและกันบ้าง ก็ปกติ จริงๆความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีแฟนน่ะ เข้าใจกันดีโอเคมากๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน แต่แค่ว่าพยายามเติมความหวานกันอยู่เรื่อยๆด้วยละกัน เติมความใส่ใจ เอ่อ ถ้าคุณเองทะเลาะเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะคะ บางสิ่งบางอย่าง เอ่อ มันจะต้องจับเข่าคุยกันนะคะ หรือว่าจะต้องคุยกันให้มันจริงจังเลยว่า เออ เราไม่ชอบแบบนี้ คือคนเรามันจะมีดีไม่ดีปะปนอยู่ในตัวของเราอยู่เอง หรือว่าเราอาจจะชอบบางอย่างในตัวเขาไม่ชอบบางอย่างในตัวเขา เขาเองก็เช่นเดียวกัน ฉันได้ฉันนั้นนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เลยบอกว่าพาไปท่องเที่ยวบ้าง พาไปไหนบ้าง เพื่อคลายความเบื่อ เพราะว่าบางทีบางครั้งคนเรามันจะบอกว่ารักกันทุกวันอาจจะไม่ใช่ บางทีอาจจะมีเบื่อบ้าง มีอะไรบ้างเป็นปกตินะคะ แต่บางคนเพิ่งคบกันเหมือนเป็นหนึ่งว่าเพิ่งเข้าใหม่ประมาณเพิ่งเพิ่งคบกันเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ค่อยมีปัญหานี้หรอก แต่ถ้าบางคนคบกันมานานมากช่วงนี้ก็คือ พยายามใส่ใจซึ่งกันและกันในความรู้สึกให้มันมากขึ้นละกันนะคะสำหรับคนที่แต่งงานค่ะเป็นยังไง คนที่แต่งงานช่วงนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่าระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งขั้นรุนแรงนะคะ อาจารย์ไม่อยากทำนายแบบนี้เลย แต่ต้องบอกเฉยๆว่ามันเป็นการป้องกัน คือเราดูดวงไม่ได้เอาไปเครียด ดูเพื่ออยู่เหนือดวงว่าอ๋อเดือนพฤศจิกายนมีโอกาสทะเลาะกับแฟนรุนแรงมากๆเลยนะอะไรเงี้ย ฉะนั้นช่วงนี้เลยบอกว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดความคิดและปากของเราให้ดี และรวมถึงถ้าอีกฝ่ายหนึ่งร้อนเราจะต้องแบบเป็นฝ่ายเย็นนะคะ คือมันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เย็นเป็นน้ำแข็งนิดนึง ถ้าอีกคนนึงร้อนเป็นไฟมันก็จะเดี๋ยวมันจะดับลงได้นะคะ ถ้าคุณทั้งสองคนรักกันจริง ปัญหาเหล่านี้มันยังคลี่คลายและแก้ไขกันได้และจับมือแก้ไขกันได้ แต่ถ้ามีเรื่องบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงหรือมันเกินจะเยียวยาจริงๆช่วงนี้อาจจะแปลว่าคุณทั้งสองคนอาจจะมีการหย่าร้างเกิดขึ้นอาจารย์ไม่อยากทำนายพูดหรือพูดแบบนี้แต่อันนี้เพื่อเพื่อเพื่อป้องกันนะคะด้วยเจตนาที่ดีว่าเนี่ยพลังงานขึ้นการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ ถ้าสมมติคุณแก้ไขได้ไม่สายเกินไปจงแก้ไขซะแต่ถ้าบางคู่บอกอาจารย์คะก็ยังรักกันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอาจารย์ก็ดีใจด้วยนะคะแต่ช่วงในระยะเวลานี้ช่วงนี้บางคนอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเหมือนเข้ามาคาราคาซังในความสัมพันธ์ของคนที่แต่งงานนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพล่ะเป็นยังไงบ้าง สุขภาพผู้หญิงคุณผู้หญิงไปตรวจภายในนิดนึงด้วยนะคะอืม แล้วก็ระวังเรื่องระบบฮอร์โมนนะคะประจำเดือนต่างๆนะคะแล้วก็อ่าอันนี้คือผู้หญิงผู้ชายนะอ่าทำงานหนักทำงานเหนื่อยช่วงนี้เลยบอกว่าจะเป็นเรื่องทางด้านความคิดสมองเราอาจจะเหนื่อยมันล้านะคะแล้วก็ระวังเรื่องไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลเป็นอากาศเปลี่ยนแปลงภูมิแพ้ต่างๆระวังนิดหนึ่งนะแล้วก็ บางทีระวังเรื่องแบบสะดุดหกล้มอะไรพวกนี้นะคะลื่นล้มนิดหนึ่งละกันอ่ะโอเคสำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพระในบ้านสำคัญที่สุด เป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะคะใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ก็ได้ นะคะอย่าลืมกตัญญูกับพวกเขาให้มากที่สุดแต่อาจารย์บอกเสมอว่าโลกเรามันมีสองมุมมองมีมุม dark มีมุมสว่างนะคะฉะนั้นกตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวอาจารย์เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำและมีเหตุผลเหตุผลเป็นของของตนนะคะเรื่องแบบนี้มันคืออาจารย์เคารพทุกๆคนนะคะแล้วแต่เรารู้สึกว่าเราทำที่ไหวแต่อย่างตัวอาจารย์อาจารย์ดูแลเต็มที่อาจารย์รู้สึกว่านั่นมันคือสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราได้หนึ่งส่วนนะคะแต่มันคืออาจารย์มองว่าทุกทุกๆชีวิตอะค่ะอ่าคนที่มีพระคุณต่อเราเนี่ย ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันนะคะมันก็จะต้อง มีอ่า เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติแต่อย่างที่บอกคือ อาจารย์ก็ดูแลเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเช่นเดียวกับคุณถ้าสมมติเราปฏิบัติดีอาจารย์เชื่อว่าความกตัญญูเท่ากับความเจริญเป็นเรื่องจริงแต่ในมุมมองของบางคนอาจจะไม่เหมือนกันซึ่งอาจารย์ก็เข้าใจเพราะว่าบางคนอาจจะเจอสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกันฉะนั้นทำเท่าที่เรารู้สึกไหวละกันอาจารย์มีหน้าที่บอกเฉยๆที่เหลือเป็นเรื่องของคุณเป็นสิทธิ์ของคุณในการปฏิบัติตัวถัดไปทำบุญนอกบ้านทำบุญกับอะไรดีนะคะ แนะนำนะคะว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวก อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติอะคำว่าธรรมชาติจะบอกว่ามันเป็นไปได้ไหมเอ่อทำอะไรที่แบบช่วยในเรื่องพวก เอ่อถ้าเป็นไปได้นะปลูกป่าปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อแล้วก็ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวก การที่เราทานมังสวิรัติหรือทานเจทุกๆวันพระและทุกวันเกิดของเราก็ได้วันพระก็คืออ่ะมันจะมีสี่วันต่อเดือนเน้นวันพระก่อนและถ้าสมมติคุณอ่ะอยากทานวันเกิดด้วยอย่างเช่นคุณเกิดวันจันทร์ทานวันจันทร์เกิดวันศุกร์ทานวันศุกร์ด้วย มันจะยิ่งดีทานเจหรือมังสวิรัติก็ได้อย่างตัวอาจารย์อาจารย์แค่มังสวิรัติพอก็คือทานไข่ทานนมปกติแต่ถ้าเจมันจะทานพวกนี้ไม่ได้เนาะฉะนั้นคุณลองไปศึกษาดูแล้วระหว่างเจกับมังสวิรัติและมังก็มีหลายแบบด้วยนะคะทุกอย่างนะในการทานสิ่งเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมเจตนา ถ้าเราทานหรือว่าแม้กระทั่งเราทำบุญแล้วโลภมากๆโลภมากๆบุญมันได้ไหมมันได้แต่มันน้อยอืมแต่ถ้าเราทำบุญแค่บาทนึงแต่เราทำด้วยใจสูงมากๆมันคือบุญ นะมันอยู่ที่เจตนาสำคัญคือวงเล็บเจตนามันเป็นสิ่งที่คลาสสิกที่สุดคือเจตนาเนาะฉะนั้นอาจารย์เลยบอกว่าทำไปเถอะแล้วก็เอ่อหรือว่า เป็นการอีกหนึ่งอย่างคือการทำบุญของคุณนะถ้าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกการบริจาคของมือสองอย่างเช่นมือเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วบริจาคให้ผู้อื่น ก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือคุณจะทำบุญรูปแบบอื่นก็ได้ที่นอกเหนือจากที่อาจารย์พูดทำได้เลยอนุโมทนาบุญด้วยทั้งหมดอันนี้อาจารย์แค่เปิดตามไพ่ว่าเออเดือนนี้ทำแบบนี้นะเน้นย้ำทำตรงนี้แล้วมันจะยิ่งดีนะคะแต่จริงๆการทำบุญอ่ะดีทุกรูปแบบละค่ะถ้าเราทำด้วยใจสูงนะแล้วก็การกรวดน้ำกรวดได้นะคะคือมันจะยิ่งดีการกรวดน้ำให้กับตัวเราเองเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรอะไรเงี้ยนะคะให้กับผู้มีพระคุณด้วยมันจะยิ่งดีเป็นการย้ำเตือนว่าเราทำบุญด้วยจิตบริสุทธิ์การกรวดน้ำหรือบทกรวดน้ำมันอยู่ใน Google มีเยอะมากก็ไปหาดูได้การสวดมนต์นั่งสมาธิก็สำหรับสำหรับอ่ะสำคัญมากๆสำหรับ ตัวคุณนะคะการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้แล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้นะคะเป็นเสียงของกิ่งฟ้าสวดเองมีทั้งหนึ่งร้อยแปดจบแล้วก็เก้าจบนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิก็ดีสำหรับตัวคุณคือถ้านั่งสมาธิมันจะเหมือนเป็นการเคลียร์สภาวะด้านลบในแต่ละวันของคุณออกไปได้เลยมันเหมือนเป็นการเปิดจักระของเราแล้วก็เป็นการที่เราเองจะมีจิตใจที่มันเหมือนสงบร่มเย็นแล้วก็มีสติและปัญญาที่ดีมากยิ่งขึ้นถ้าเรามีสติและปัญญาที่ดีมันจะแก้ไขทุกสถานการณ์ได้ไม่ว่าอะไรเข้ามาเราสามารถที่จะรับมือมันได้ไม่ว่าดีหรือไม่ดีแต่ถ้ามันดีมันก็จะยิ่งดีทวีคูณเพราะว่ามันก็จะเหมือนทำให้เราแบบทุกๆอย่างมันมันมันเหมือนกับว่าพอเรามีสติมันดึงดูดสิ่งดีเข้ามาเยอะนะคะแล้วก็เราเองก็จะเข้าใจทุกๆอย่างสัจธรรมของชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะการเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีความทุกข์เนาะแต่ถ้าเราเลือกได้เราจงมีความสุขดีกว่าโดยการที่เราทำสิ่งต่างๆที่มันดีหรือดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาจะดีกว่าเนาะอาจารย์ก็ขออนุญาตฝากเอาไว้แค่นี้ขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะแล้วก็ถ้าในกรณีบางท่านเนี่ยไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้วาดรูปวาดเขียนฟังเพลงปรับสมาธิออกกำลังกาย social detox ก็คือละจากสื่อออนไลน์บ้างหรือทำกิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิลองหา way ของคุณเองดูนะคะอ่ะเอาเป็นว่าขอให้คุณและครอบครัวของคุณมีความสุขกายสุขใจแล้วก็ขอให้มีสติและปัญญาที่สูงส่งมากๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ